ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ สาธุ
ศูนย์รวมศรัทธา ชาวประชาลุ่มบางปะกง องค์สำริดลอยมาสถิตจากน้ำแดนไกล หลวงพ่อโสธร เรื่องชื่อกล่าวขานลือไกล ผู้คนทั่วฟ้าเมืองไทย หลั่งไหลกราบไหว้ ขอ พร นครชาลีไทยต้องไหล และพวงมาลัย ลูกน้อมถวายขอพ่อบารมี สมปรารถนา ให้ลูกสุขล้น หายจนโรคภัยสางซา ขอองค์หลวงพ่อเมตตา ลูกกราบบูชา พึ่งบารมี อิติอิติอิติโสธโร นะโมพุทธายะเมธาพุทธโมนะ ลูกกราบบูชา หลวงพ่อโส ธร ให้ลูกหมดหนี้สินร่ำรวยมีกินคลายเศร้าหม่นหมอง แสงทองหลวงพ่อช่วยส่อง ให้ลูกได้พบทางเดิน
ครับเทียบท่าดีแล้วนะครับ
หลวงพ่อเมตตา
เดี๋ยวอีกสักครู่ฮะรอสักพักหนึ่งนะครับ
นะทรงฟัง และโมทรงดิน ให้ทุกภัยหายสิ้น เหลือเก็บเหลือกิน มีเงินเป็นกอง ให้ต่อจากนี้ มีชีวิตดีจะจ้าดังทอง
นมัสการหลวงพ่อ
บอกลาทุกความเศร้าหมอง
ใน เรือนะครับข้างบนแล้วมีการรำ
ให้เรื่องรอง ด้วยพรหลวงพ่อ
ถวายหลวงพ่อโอ้โหเยอะเลยนะครับนะ คนรำนี่เป็นร้อยเลยเท่าที่ผมนั่งในเรือนั้นจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ
ศูนย์รวมศรัทธา ชาวประชาลุ่มบางปะกง องค์สำริดลอยมาสถิตจากน้ำแดนไกล หลวงพ่อโสธร เรื่องชื่อกล่าวขานลือไกล
ท่านข้างบนกำลัง
ผู้คนทั่วฟ้า
รำ
เมืองไทย
ถวายหลวงพ่ออยู่นะครับนะ
หลั่งไหลกราบไหว้
และขณะนี้
ขอ พร
แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายก็กำลังจะขึ้นนะครับเทศภาวนาวชิรคุณเจ้าวาด
ละครชาตรี ไข่ต้มเหล่านี้ และพวงมาลัย
วัดคอวัดนะครับจังหวัดฉะเทรานะครับก็ได้ขึ้นไป
ลูกน้อมถวายขอพรำไพ
ที่บน แพแล้วนะครับ
สมปรารถนา
เพื่อสมความตั้งใจกับพระคุณเจ้านะครับที่มาต้อนรับที่แพนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่
ให้ลูกสุข หายจน โรคภัยสางซา
เราจะให้ท่านได้ลงมา
พระคุณหลวงพ่อเมตตา
กราบหลวงพ่อโสธร
ลูกกราบบูชา
นะครับ ในเรือเลยนะครับในเรือเราจัดเตรียมแล้วครับ
อิติอิติอิติโสธโร นะโมพุทธายะเยโทพุทธโมนะ
ครับ
ลูกกราบบูชา
ก็ขอให้เป็นไปตาม
หลวงพ่อโส
แบบฉบับที่เราเคยทำไว้นะครับ
ธ ร
ก่อนที่ท่านจะลงมาในเรือหลวงพ่อโสธรขอให้ท่านถอดรองเท้าไว้ด้านบนนะครับ
ให้ลูกหมดหนี้สิน ร่ำรวยมีกิน คลายเศร้า
ถอดรองเท้าไว้ด้านบน
หมอง
แล้วเดี๋ยว
แสงทององค์พ่อช่วยส่อง
นมัสการหลวงพ่อแล้วก็ขึ้นไปใส่ใหม่นะครับ
ให้ลูกได้พบทางเดิ
ครับขอความกรุณาเราเราจะจะไม่ อนุญาตให้ท่านได้ใส่รองเท้า
น
ลงมาในเรือนะครับ ขอความกรุณาท่านเข้าแถวแล้วถอดรองเท้าไว้เลยครับ
หลวงพ่อเมตตา มาส่อง
ปล่อยลงมาชุดละประมาณสามสิบท่านนะครับ
นะโม ส่งดิน
ชุดละประมาณสามสิบท่านครับ
ให้ทุกภัยหายสิ้น เหลือเก็บเหลือกิน
ครับขอบารมีหลวงพ่อโสธรคุ้มครองครับ
เงินเป็น
ครับ
กอง
ข้างบนยังรำ
ให้ต่อจากนี้
ถวายหลวงพ่อนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
มีชีวิตด
ขอบรรีดา
จะจ้า
ผู้ที่รำและคณะจัดทำและจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ดังทอง บอกลา ทุกความเศร้าหมอง
นี่เจ้าที่
ให้เรื่องรอง
ก็ได้ขึ้นไป
ด้วยพรหลวงพ่อ
เพื่อทำการถ่ายทำบันทึกเทปโทรทัศน์ต่อไปนะครับ
ให้ต่อ มีชีวิตดีจะจ้าดังทอง บอกลาทุกความเศร้าหมอง
ครับหลายท่านก็ได้ขึ้นไปที่หลวงพ่อสมปรารถนาครับ
ให้เรื่องรอง ด้วยพร หลวงพ่อ